ตัวนี้นะครับ ที่เสียนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งคลัตช์ขาได้สมบูรณ์แบบนะครับ เป็นซุปเปอร์คลัตช์เป็นปกติแล้วนะครับ เจ้าของยังไม่พอใจนะครับเพิ่มป้ายทะเบียน ทางร้านจัดยี่ห้อ แลมโบเก้าให้นะครับ เป็นเหล็กหนามาตรฐานนะครับตัวนี้ สำหรับป้ายทะเบียนของยี่ห้อแลมโบเก้า ยังไม่พอนะครับจัดโซ่สเตอร์อีก เป็นสเตอร์เจาะนะครับสเตอร์ชุบแบบเจาะ ทั้งชุดนะครับ ก็วันนี้เสร็จสมบูรณ์นะครับ เจ้าของเห็นใน YouTube ก็มารับรถได้เลยนะครับ
ไว้กับที่นอน
ไว้กับที่นอน
เออมันร้อนเนาะ
เนี่ยเครื่องชาร์จอันตรายได้ไหมโทรศัพท์
อืม
ลูกสาวผมคนหนึ่งได้ชอบชาร์จเอาไว้ใน
ลองฟังเสียงก่อนสิจอนลืมเสียงแล้วลองฟังใหม่
ชาร์จแล้วนอน
เราจะได้เทียบกับ M Speed
ลูกชาร์จนอนเหมือนกัน
ผม
มาออกจากเวร
นี่ที่นอนเมื่อกี้กับลุงเก่าไม่เมื่อกี้
โอ้พอแต่ได้ยินว่า
ที่นอน
ได้รถร่านี่สินะ
ไฟไหม้ที่ไหน
ยังเลยเขาต้มเลย โอเค
ลูกสาวเสียวนะ
ลูกค้าไม่พอใจเสียงอันเดิมนะครับ ก็เลยทางร้านจัด M Speed ให้นะครับ อ่านะครับวันนี้เปลี่ยนเป็น M Speed นะครับพายน คอยฟังเสียงนะครับ เห็นเจ้าของรถบอกว่า
เสียแล้วเนี่ยเพราะว่าไอ้ได้มาขี่
ต้องการดังลั่นนะครับ
ขี่รถไอ้วิบากตรงข้าง วัด
ชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นก็เตรียมรับ
มาไปบาง เนี่ยผมกำลังไล่นั่นเนี่ย
ด้วยนะครับว่า จะเป็นยังไง
วิบาก
ยกซองให้ดีนะครับยกซองเอาโทรศัพท์เก็บ
วิบาก
ซองที่มีรูทะลุอะไรยังไงไหม
วิบากคันเขียวใช่ไหม
เป็นไง
เป็นยังไง
เดี๋ยวจะมาวันนี้ดูแน่นอนเลย วันแม่บ้านมาด้วย
ดูดูนี่
ทำไมบ้านไม่มาด้วยแม่บ้านผมกลัวมันจะกลัวอะไรมันถ้ามันเกิดความรำคาญพระอะไรใกล้
ทะลุไหม อันนี้ทะลุไหม เห็นรูมาข้างข้างนอกทะลุมาไหมรูทะลุไหม
เห็นเห็นอะไรบ้างข้างใน
ไอ้มืด
เปิดไฟ
เห็นยังไงนะ
ให้เขาติดไฟมาด้วยเลย
มืด
อ๋อแสดงว่าไม่ได้จ่ายค่าไฟเขาตัด แต่นี่สว่างใช่ไหมอ๋อ
อันนี้ของใหม่ใส่ทั้งถุงแล้วนี่เกะไหมนี่
ทำบาปเนาะใช่
แกะแกะไม่ต้องไว้เดี๋ยวละลาย
เดี๋ยวเก็บไว้กันละลายติดเลยนะพี่โรน
อืม เอาละครับคอยฟังเสียงนะครับ M Speed
ไอ้นั่นจักรยาน
พาดัง
ไม่อย่างนั้นเลยคือเขาไม่รู้เขา
ถ้า รู้เขารู้เขาไฟ
เป็นเด็กน่ะ
ขับยี่ห้อนี้ท่อพานี้บอกว่า
ผ่านมาโรงเรียน
ชาวบ้านไม่ด่าก็เลยมาเปลี่ยนเป็น M Speed ใช่ไหม
ให้ชาวบ้านให้ชาวบ้านด่าใช่ไหม
นั่นแหละต้องการอย่างนั้น
ช่างก็หาว่าไป
นี่เม็ดกรวยอ่อยตัวนี้มีกรวยนะครับ
โอ้ยใส่ปลาย
ไอ้คนไอ้คนทำก็ใจตุ้มตุ้มต่อมตุ้มต่อมเลย เอาไงวะ
แขนกรวย
ขี่เข้าบ้านนะว่าเออขี่เข้าบ้านไปคอยบิดแล้วถ้าบิดไปปุ๊บ
กรวยมาจากบริษัทน่ะ
เอ
เรียบ
อ ทุกวันยากนะเด็กน้อยทำไป ผู้ใหญ่ก็โดนด่าทุกวัน สองทุ่มเลยไปพ้นเลยผมเลยต้องไปเอาออกจากนู้นแล้วก็ส่งไปบ้านอ่ะไปบ้านที่พี่น้องก็ด่าอีก
เห็นตอนหกโมงเย็นเห็นนั่งอยู่บ้านยายทอง
แกอยู่ทั้งวันโห
ไม่บินทางซีกนี้นั่นแหละเห็น
ทำนั่นแหละแต่รถหกล้อวิ่งเยอะแยะเลย
เจ้าของกระวนกระวายอยากได้ยินเสียงแล้วจอนเอ้ยเร็วๆ
เพราะ เพราะไปติดไปวิ่งไง
ผู้ใหญ่ขับรถมาจากไหนผู้ใหญ่
พาแพร่ ไป ยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย พอใจนะครับอ่าพอใจอ่ะ M Speed ได้ยินเสียงท่อนี้แล้ว พอใจมากไหมครับพอใจมากมากอ่าครับ พอลองพูดสิครับพอใจมากมาก เร็ว อ๋อครับผมอ่าไอ้นายเอ็งยิ้มทำไมไม่ต้องยิ้ม
สามวันอ่านรถ
อ่านะครับในที่สุด M Speed ก็ ถูกใจนะครับ
นายมันพอใจมากกว่าเจ้าของ
ไอ้นายอยากได้กลวยมันว่าจะตัดไปใส่รถมัน เอาเลยไหมตัดเลยไหมจะตัดให้นี่กลวยนี่ <laughs> ถ้ามาวันอาทิตย์สงสัยไม่ทันนะโทษนี้เนาะ ไม่ทันคนคนมาถามเยอะหมดหมด เออเดี๋ยวเบิ้ลเบิ้ลโชว์หน่อยครับเบิ้ลโชว์หน่อย ไอ้ยังกี่กี่อุรกี่ลอย โอ้สะใจครับ